โสภีว่าพี่แสนสราชสีนะครับ มวยคู่ต่อไป คมพยัคฆ์ คมพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์ หยกเก้า สอสอมานิชชลบุรีคู่ต่อไปใส่นวมได้เลยนะครับ ก็นวมก็จับเบิกอยู่ทางด้านบนนะครับเมื่อชกเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งคืนที่ด้านบนได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วเราถ่ายทอดทางเพจ นะไทออนห้าห้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงามและรวดเร็วพยายามต้องกางเกงให้ถูกมุม คนจ่ายนวมจ่ายให้ถูกมุม ชื่อแรกเป็นแดงครับนักมวยต้องรู้ตัวเองนะว่าชื่อแรกเป็นแดงชื่อหลังเป็นน้ำเงินเจ้าหน้าที่จ่ายนวมนะขอย้ำสักนิดหนึ่ง ใส่นวมจ่ายนวมให้ถูกมุมด้วยครับแล้วก็นักมวยก็ต้องนุ่งกางเกงให้ถูกกับมุมด้วยนะครับ เป็นมวยแรกๆก่อนเวลาก็ไม่เป็นไรหรอก แหมลูกแก่นมาไหนวะลูกแก่นมาชกก่อน แก่นลูกมีรายการยัง พรุ่งนี้ก็ชกได้อีก ชกพรุ่งนี้แล้วก็ไปชกงานลอยกระทงอีกสามคืน ปีใหม่ห้าคืนเลยแก่นลูกเอง ไหว้ไปไหว้ไปฮะ เรามีครูบาอาจารย์